NuNew ค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับครับผม
เมื่อกี้เจอกันแบบแวบๆแต่ตอนนี้พอเจอแล้วไฟส่องหน้าคือยิ่งเจิดจรัสมากทำไมวันนี้ดูน่ารักมากสดใสมากเนาะน่ารักไหมคะ可爱吗
可爱
ชาว可爱แต่น่ารักเกินไปแล้วอะทำไมวันนี้ถึงแบบน่ารักเป็นพิเศษหรอ
หมายถึงหนูใช่ไหมฮะ
ทั้งสอง
ผมก็น่าจะน่ารักแล้วนะ
เฮ้ยมันก็ definition เดียวกันปะ
รอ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 
handsome handsome ด้วยนะ很帅
ช่วย
ใช่ใช่ภาษาจีนเขาบอก很帅漂亮帅
เที่ยวเรื่องช่วย
<laughs> น้องก็บอกวิชาภาษาจีนเหรอครับพี่ผมงงครับอ่ะก่อนอื่นเลยวันนี้มาเป็นแขกพิเศษให้กับเราในงานมินิโซค่ะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็รู้จักพวกเรามาก่อนไหมรู้จักมินิโซมาก่อนไหม
โอ้ยรู้จักอยู่แล้วครับ
แน่นอนใช่ไหม
เพราะว่าเดินประจำเลยเดินตั้งแต่แบบตอนยังเรียนอยู่เลยครับ
เฮ้ย แอบถามเดินสาขาไหนคะแบบว่าแถวบ้านอยู่แถวไหน
ทุกหลายเส้นทาง
หลายสิหลากหลายที่เลยใช่ไหมเพื่อแบบมีใครไปเดินตามน้องนุนิวอะ
แต่วันนี้เมื่อกี้ชอบข้างบนมากเลยครับ
อืม
สาขาใหญ่มากเลย
ของเยอะมากด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คือแบบเมื่อกี้เดินแป๊บเดียวก็คือยังเดินไม่หมดเลยอ่ะใช่อ่ะแล้วซีล่ะคะรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างได้รับเกียรติมาเป็น Special Guest ให้กับ Grand Opening ของเรา
โอ้โหก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมเพราะว่าที่นี่เป็น flagship store ที่แรก
อ่า
ของประเทศไทยแล้วก็เปิดตัวซีรีส์ใหม่
อ่า
ด้วย Gen Z
อ่า
เป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ช็อปใหญ่กว่าที่คิดตอนแรกเดินเข้าไปข้างในโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอแล้วแบบว่า
ใช่ป่ะ เกือบทั้งชั้นอ่ะ
ของแบบน่ารักมากครับผมแล้วก็ราคาแบบเข้าถึงด้วยครับผม
ใช่แล้ว
แล้วเมื่อกี้เซอร์ไพรส์มากว่ามี 6,000 สาขาเลยนะฮะ
ใช่แล้ว6,600ค่ะ
6,600
6,600ใช่อันนี้จะเป็น 6,600
ผมขอสักสาขาหนึ่งได้ไหมฮะ
เอาปะล่ะเอ้ย <laughs> คืออยากได้ของทั้งสาขาเลยอะไรแบบนี้ใช่ปะ
ใช่ฮะ
อ่ะคราวนี้ค่ะมีคำถามจากแฟนๆของแฟนๆของพวกคุณสองคนรวมกันเขาจะเรียกกันว่าซนซนใช่ป่ะซนซนใช่ไหม
ใช่ฮะ
สะกดไม่ผิดนะซนซนนะ
ต้น
แต่แต่ละคนก็จะมีชื่อซนซนหรือว่าด้อมนั่นแหละเนาะแต่ละคนก็จะมีด้อมของตัวเองถูกไหมมีชื่อด้อมของตัวเองชื่อด้อมของนุนิวชื่อว่าอะไรคะ
อืม มาดามเทนเน็ต
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอหนูไม่อยากเปลี่ยนชื่อด้อมเลยตั้งแต่แบบปลอมตัวเมื่อวาน
เดี๋ยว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  นี่
<laughs> อย่าเปลี่ยนเลยมันจะดูแปลกๆ <laughs> ก็มาดามเทนเน็ตแล้ว
แฮชแท็กมาดามนานานุ
อ่า
อ่ะได้อยู่เป็นมาดามนานานุได้อยู่ครับ
แล้วของซีล่ะ
แฮชแท็กลุงศักดิ์ชัยครับผม
งั้นขอเสียงกันนิดนึงละกันขอเสียงให้กับ มาดามได้ไหมมาดามนานานุค่ะ
เอานานานุก็พอครับจริงๆชื่อด้อมหนูชื่อนานานุของผมซันชายครับผม
อ่ะ โอเคโอเคโอเคอ่ะเข้าใจนานานุไปแล้วมาฝั่งสัญชัยบ้างสัญชัยห้ามแพ้นะสัญชัย โอ้ เสียงดังทั้งสองเลยเรียกได้ว่าวันนี้ซนๆมากันเต็มเดอะมอลล์บางกะปิแห่งนี้มากๆนี่เธอไปเรียกได้ว่าจ้างคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอามาด้วยหรือเปล่าเปล่าใช่ไหมเขาคือคนที่รักเธอทั้งสองคนจริงๆเฮ้ยอย่าบอกเขาสิจริงๆเราอาจจะจ้างมาไม่ใช่เมื่อวานก่อนที่พี่จะมาค่ะพี่ดู
จ้างมาเหมือนกัน
IG ทั้งสองคนไปส่องมาเหมือนกัน